ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังปังอยู่สล็อตค่าย PG อีกแล้วไอ้เฮีย ค่ายนี้หาเงินง่าย ชื่อเกมเฮีย Lucky Nick นุกนึกนึกอะไรเงี้ย กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกหรอก แล้วก็มาเจอตารางการจ่ายภาษาอังกฤษอีกไอ้สัตว์เอ้ยพวกมึงไปหาอ่านเขาเอง กูพกทุนมา647มีแค่นี้แหละเท่าที่มีแหละเกมนี้มีซื้อ free spin แต่กูไม่ซื้อเว้ย กูจะโชว์ฝีมืออีกแล้วมาถึงก็คูณ2เลยสัตว์ ไปต่อ เอ้ยเอาละเอาละคูณ2 combo ด้วยเอา scatter 3ตัวเฮีย ลืมดูเลย แต่ไม่ได้เฮียอะไรนี่หว่า โอ้โห ไอ้สัตว์ วายยังเยอะ big win เลยเฮีย เป็นไง กดไม่กี่ที864กำไรแล้วไอ้เฮีย แนะนำเลยเกมนี้อีกเกมหนึ่ง ใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube add ก่อนรวยก่อนกด Subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วยเฮีย